สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มาจัดโปรชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่สามร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ สามห้าเจ็ด นะคะ หนึ่งเซตจะมีสามกระถางนะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ไม้จะอยู่ในกระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นไม้มีชื่อทั้งหมดเนาะ ก็จะคะทั้งไม้ป้าย ไม้ด่าง ไม้กระสีนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สี่ มกรานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันจันทร์ที่ หก มกรานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ ชุดเซต อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันเนาะ เซตที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นดารานพรัตน์นะคะ นี่ ป้ายสวยๆเลยนี่ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองรวยล้นฟ้าไทยนะคะ นี่ ไม้แดงกระดูกขาวนะคะ โตเต็มที่ใบแข็งก้านแข็งนะคะ นี่ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นเงินแสนนะคะ นี่ใบใหม่ นี่นะคะ เงินแสนนะคะ มีติดบ้านไว้เนาะ เป็นมงคลนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไป เซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพรกนกนะคะ แม่หนึ่งลูกหนึ่ง นี่โตมาเขาก็จะกัดสีนะคะ พื้นก็จะออกขาวตรงกลางก็เป็นชมพูเนาะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง เซตนี้จะมีสองต้นหมดเลย กระถางที่สองเพชรมณฑลนะคะ รูปต้นแม่ที่ให้ดูคือต้นแม่ที่อยู่นอกตู้นะคะ สวยมากยุบแล้วก็ขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยนะคะ สองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเรียกทรัพย์นะคะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ สองต้นในกระถางนะคะ โตเต็มที่สวยมากนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตต่อไป เซตที่สามกระถางที่หนึ่งจะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ข้อดีของชุดเซตก็คือไม่มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าเลือกเป็นต้นเนาะ ถ้าเลือกเป็นต้นก็จะมีค่าส่งนะคะ เพียงแต่ข้อดีคือเราได้เลือกไม้เองแค่นั้นเองเนาะ กระถางที่สองเป็นราชาวดีแผงนะคะ หน้าก็จะเข้มด่างมาแบบนี้ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นดาวอังคารนะคะ โตเต็มที่มาเขาก็จะเป็นหน้าเข้มเลย แล้วก็จะเป็นเปิดๆด่างๆตรงหูนะคะ นี่ดาวอังคารนะคะ เซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นมนกิติยาเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ไม้ตัวนี้ปลูกเป็นกอได้เลยนะคะ สวยนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นไม้ด่างจะเป็นมณีนารานะคะ มณีนาราเป็นไม้ด่าง นี่ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นช้างไทยนะคะ เป็นไม้กัดสี นี่นะคะ เหมือนไม่ค่อยมีใครขายนะคะ ไม้ตัวนี้อาจจะหายากหรือเปล่าปูก็ไม่แน่ใจเนาะ เซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นองค์หญิงทอฝัน นี่ ป้ายสวยๆเลย กระถางที่หนึ่งนะคะ องค์หญิงทอฝัน กระถางที่สองรัตนสินนะคะ ไม้อมตะเหมือนกัน นี่นะคะ ป้ายทุกใบป้ายสวยๆเลยนะคะ รัตนสิน กระถางที่สามเพชรมณฑลนะคะ ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ หน้าลวดลายออกมาแล้ว นี่นะคะ เพชรมณฑลเซตที่ห้านะคะ เซตต่อไปเซตที่หกเป็นเซตบอนกาบนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพราชาบอนกาบด่างนี่ สวยๆเลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพรสวงฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะนี่ กระถางที่สามเทพอักษราก็สองต้นในกระถาง ใครไวใครได้นะคะ เซตที่ห้า หก บอนกาบเป็นเซตที่หกนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ดเป็นเซตไม้ด่าง กระถางที่หนึ่งจะเป็นหน้าชนแดนนี่นะคะ เป็นไม้ เป็นหน้าจดทะเบียนเลยเป็นไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรนะคะ ด่างสวยมาก กระถางที่หนึ่งนะคะ หน้าชนแดน กระถางที่สองมณีมรกตนะคะ ด่างทุกใบ นี่ กระถางที่สามเศรษฐีพันล้าน นี่นะคะ ด่างสวยๆเลย เซตที่เจ็ดนะคะ เซตไม้ด่าง เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะ ก็เป็นฟอร์มสองต้นเหมือนกันเซตนี้กระถางที่หนึ่งจะเป็นรัตนสิน เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ก็ป้ายทุกใบ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเศรษฐีสุพรรณฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ เนี่ยหน้าเริ่มออกชมพูมาแล้วนะคะ กระถางที่สองคุ้มๆเลย กระถางที่สามเพชรมณฑลนะคะ เพชรมณฑล สองต้นในกระถาง เซตที่แปดนะคะ เซตต่อไปเซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะ ป้าย จึงๆแบบนี้เลย ป้ายทุกใบนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นเพชรสีนิน เป็นไม้หน้าเข้ม เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ เพชรสีนิน กระถางที่สามพันดาวก็สองต้นในกระถางนะคะหนึ่งเม็ดดาวมาแล้ว นี่นะคะ เซตที่เก้านะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ กระถางที่หนึ่งก็จะเป็นธาตุบางแก้ว เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางเหมือนกัน นี่นะคะ ธาตุบางแก้วหน้าสวยๆเลย กระถางที่สองเพชรสีนินก็สองต้นในกระถางนะคะ หน้าเข้มๆ กระถางที่สามดาวอังคารเขาก็จะออกเปิดๆมาแบบนี้ นี่นะคะ กระถางที่สาม เซตที่สิบนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ หน้าจดทะเบียน ด่างฮาร์ปด่างสวยๆแบบนี้เลย ไซส์ก็จะประมาณนี้ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองดาวอังคารนะคะนี่ หน้าเข้มๆกระถางที่สามธาตุบางแก้วนะคะ หน้าอมม่วง เซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็น ราศีมีนนะคะนี่ เป็นหน้าจดทะเบียนเหมือนกัน นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองชมพูทวีป นี่นะคะก็อาจจะได้ทั้ง หน้าแผงและป้ายแบบนี้สลับกันออกมานะคะ ชมพูทวีปนะคะ กระถางที่สามพรสวงนะคะบอนกาบ เซตที่ สิบสองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสามกระถางที่หนึ่งเป็นไม้ป้ายเป็นปฐมนนท์นะคะป้ายชมพูแบบนี้ นี่นะคะเป็นไม้ทรงไม่สูงเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองจะเป็น อุสามณีนะคะการันตีความสวยตอนโตเต็มที่นะคะจะกัดหน้าสีแดงเลย อุสามณี กระถางที่สามตัวนี้ องค์หญิงอนัญญาพนาวันเป็นไม้ใบใหญ่นะคะอยู่นอกตู้สีเข้มมาก นี่นะคะป้ายทุกใบเลย เซตที่สิบสามนะคะเซตต่อไปเซตที่สิบสี่เซตสุดท้ายเป็นเซตใบกลม ตับเดือนตับตับวันแล้วก็ตับเกจิเนาะกระถางที่หนึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ หน้าแดงๆมาแล้วใบใหม่ๆนะคะ กระถางที่หนึ่งวันศุกร์ กระถางที่สองตัวนี้จะเป็นเดือนกรกฎาคมตัวนี้คือยิ่งโตสีเข้มสวยนะคะเนี่ยเวลาโดนแดดนะคะสวยมาก กรกฎาคม กระถางที่สามตัวนี้จะเป็นหลวงปู่หินนะคะตับเกจิกำลังเริ่มกัดหน้านะคะตัวนี้ต้องกัดขั้นสุดจะสวยมาก แต่ธรรมชาติของไม้กัดสีนะคะมันต้องใช้เวลาเนาะนะคะเป็นใบกลม เซตที่สิบสี่นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดเลยสิบสี่เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ